ห้า คำถามที่พบบ่อยโครงการคนละครึ่งสำหรับการลงทะเบียนสำหรับประชาชน ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับ พอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆ ก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผมสำหรับโครงการคนละครึ่งนะครับ เกี่ยวกับการลงทะเบียนสำหรับประชาชนนะครับ ข้อแรกก็คือสามารถใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือซ้ำกันในการลงทะเบียนได้หรือไม่นะครับ คำตอบก็คือเบอร์มือถือที่ใช้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วจะไม่สามารถลงทะเบียนซ้ำได้อีกนะครับ ข้อสองนะครับการลงทะเบียนภาคประชาชนจะแจ้งผลผ่านช่องทางใดบ้างสำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 นะครับคนละครึ่ง ดอท คอม จะได้รับผลลงทะเบียนทาง เอส เอ็ม เอส ตามเบอร์มือถือที่แจ้งไว้นะครับ ข้อสามนะครับหลังจากลงทะเบียนแล้ว ประชาชนจะทราบผลภายในกี่วัน ประชาชนที่ลงทะเบียนแล้วนะครับจะได้รับแจ้งผลทาง เอส เอ็ม เอส ตามเบอร์มือถือที่แจ้งไว้ภายใน สาม วันนะครับ ข้อสี่นะครับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถลงทะเบียนได้หรือไม่ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะไม่สามารถลงทะเบียนบนเว็บไซต์ได้ ระบบจะล็อกไม่ให้สามารถลงทะเบียนได้นั่นเองครับ สำหรับข้อห้านะครับประชาชนที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง สามารถเปลี่ยนแปลงเบอร์มือถือระหว่างรับสิทธิ์โครงการได้หรือไม่ คำตอบก็คือไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเบอร์มือถือระหว่างรับสิทธิ์โครงการนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับ พอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆ ก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม